ตอนนี้เราเจาะลึกรากของปัญหาคือความทุกข์ ซึ่งรวมความตายด้วยนะคะ มาเป็นเปลาะๆมากกว่า 6 ประมาณ 6 step แล้วนะ ล่าสุดเนี่ยถึงผัสสะนะคะ ซึ่งผัสสะเนี่ยเป็นแดนเกิดของกรรมนะคะ ใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรตามไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ คลิปนี้นะคะจะพูดถึงเหตุเกิดของผัสสะอีกทีหนึ่งอะไรเป็นรากที่ทำให้เกิดผัสสะ อ้างอิงจากคำพูดของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในปฏิจจสมุปบาทนะคะ นั่นก็คือสรายตนะค่ะ แล้วสรายตนะคืออะไร ถ้าเกิดว่าเราดูจากศัพท์คำนี้มันก็จะมีความใกล้เคียงกับคำว่าอายตนะ ซึ่งมันก็เป็นคำที่ เรียกควบรวมอายตนะ2อย่าง ก็คืออายตนะภายใน6กับอายตนะภายนอก6นั่นเองนะคะ แล้วอายตนะคืออะไร อายตนะก็คืออุปกรณ์หรือว่า tools เป็นเครื่องมือที่เราไปรับรู้สิ่งต่างๆภายนอก อันนี้คืออายตนะภายในนะ เรียกว่าเป็นประตูเปิดออกสู่การรับสิ่งต่างๆภายนอก ดังนั้นอายตนะภายในเนี่ยก็จะหมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจ ส่วนอายตนะภายนอกก็คือเป็น object ที่ เป็นตัวที่เราไป สัมผัสนั่นเองไม่ว่าจะเป็น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์โผฏฐัพพะคือสัมผัสทางกายธรรมารมณ์ก็คือสัมผัสทางใจ ซึ่งจุดแตกต่างระหว่างสรายตนะกับผัสสะก็คือในสรายตนะเนี่ยมันยังไม่มีวิญญาณก็คือการระลึกรู้เราอะไปจับ หมายความว่าทุกวันนี้เนี่ยมีเสียงเนี่ยมาผ่านหูเราเยอะมาก แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปรับรู้มันทุกเสียงถูกไหมคะมีแต่เสียงที่เราตั้งใจจะฟังหรือตั้งใจจะได้ยินเท่านั้นแหละเราถึงจะรับรู้ แต่ว่ามันยังไม่เป็นกรรม คือมันยังไม่เป็นผัสสะการกระทบ เพราะว่าเรายังไม่ทำการเหมือน awareness การระลึกรู้ศัพท์ของพระพุทธเจ้าเดี๋ยวเป็นขอให้สักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเราจะได้คุ้นเคยกับภาษาของพระพุทธเจ้านะคะสรายตนะทางตา ก็คือจะมีคำว่าจักขุไปพ่วงกับคำว่าอายตนะ ก็คือจะเป็นประมาณจักขวายตนะ โสตายตนะเดาได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร โสตก็คือหูนะคะ บวกกับอายตนะ ก็คืออายตนะ ที่เป็นภายในภายนอกที่เกี่ยวข้องกับหู คานายตนะ มาจากคานก็คือจมูกนะคะ ชิวหายตนะก็คือลิ้น กายายตนะคือกาย มนายตนะก็คือใจ 6 อันเนี้ยก็เรียกว่าเป็นสรายตนะ ซึ่งอยากจะบอกว่าพอมาถึงตรงนี้ทุกคนพอได้กลิ่นอายไหมว่าพระพุทธองค์อ่ะ ทรงละเอียดละเอียดละเอียดแบบเหมือนเอ็กซเรย์จิตใจอ่ะ ซึ่งจริงๆมันเป็นนามธรรมนะ เหมือนกับเรามีกายวิภาคนะ ทุกคนนึกออกใช่ไหมกายวิภาคคือเหมือนผ่า อวัยวะเนี่ยของเรามา แต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนจิตวิภาคอ่ะ คือมันแยกเป็นส่วนๆที่เกี่ยวข้องกับจิตของเรา คือเป็นการถอดรหัสโครงสร้างการรู้สึกนึกคิดของเราทีละ นิดทีละโอ้โหแบบละเอียดมากเพราะในความเป็นจริงอะค่ะสิ่งที่มันปรากฏขึ้นทุกๆวินาทีอะจริงๆปฏิจจสมุปบาทมันเกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมหรือเราใช้ชีวิตโดยทั่วไปเนี่ยมันผุดเกิดขึ้นตลอดอยู่แล้ว เพราะเรามองเห็นรูปมีความพอใจพอใจอะไรเงี้ยเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่มันเร็วมากมันปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดเนี้ยตลอด เราก็ดูไม่ค่อยจะทันแต่พระพุทธเจ้าอ่ะมา break down ให้แบบ ละเอียดเพื่อที่เราจะได้ตัดเรียกว่าวงจรนี้ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นวงจรของสังสารวัฏแล้วก็พาเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ โดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนหน้าที่จะมีพระพุทธเจ้าเนี่ย คือไม่มีใครรู้ทันไอ้ตัวนี้เลยนะคะสุดจะ Amazing ทีนี้การที่เรารู้เรื่องนี้มันแปลว่าอะไร